สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปิดเครื่องนะครับของ Mobile ไอ ซี แปดหนึ่งหนึ่ง plus นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แปดหนึ่งหนึ่ง plus นะครับ มีถามมาหลายท่านนะครับได้รับเครื่องไปแล้วนะครับหาวิธีเปิดไม่เจอนะครับ ในปุ่มนี้มันไม่มีบอกเลยนะครับว่าเปิดตรงไหนนะครับวิธีเปิดให้ทำแบบนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับกดแช่นะครับเนี่ยครับตัวซ้ายมือเนี่ยปุ่มซ้ายมือเนี่ยกดลงไปนะกดแน่นๆแช่ครับทำพร้อมกันนะครับ วิธีเปิดเครื่อง กดแช่ครับปุ๊บอ่านี่ครับปุ๊บมัน welcome แล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยวิธีเปิด ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเพิ่มเสียงนะครับเนี่ย
บางนาศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าสามศูนย์หนึ่งหกวสี่เขต
เนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้เพิ่มเสียง
ตามศูนย์ศูนย์สามเรียกว่าสิบบางกะดีสี่สิบสาม
อ่า เนี่ยครับ
จักรยานยนต์เฉียวชนจักรยานยนต์บาดเจ็บทั้งหมดสามราย
อ้าวเสียงดีนะครับ
ส่งโรงพยาบาล พี เอ็ม จีพระรามสอง
เพิ่มเสียงก็หมุนมาทางขวานะครับ
บางพัดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
รีเสียงก็หมุนมาทางซ้ายนะครับแบบนี้นะครับอ่ารีเสียงหมุนมาทางซ้ายแบบนี้นะครับ
วยี่ห้าที่สนพบางอ้อ
ปิดเครื่องก็กดแช่เหมือนเดิมครับอ่ากดแช่เมื่อกี้นี้เปิดกดแช่เอาปิดก็ต้องกดแช่เหมือนเดิมครับอ่ากดแช่ก็คือปิดนะครับปึ๊บ อ่ามันอาจจะนานสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับวิธีปิดเปิดนะครับอ่ามีหลายท่านนะครับอ่าถามมาว่าเปิดเครื่องยังไงก็ทำให้ชมเลยนะครับอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับเปิดกดแช่ ปิดก็กดแช่นะครับเอาเปิดกดแช่ อ่า welcome ขึ้นก็ปล่อยมือนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเอาฟังเสียงก่อน
สิบแปดศูนย์แปด
อ่านะครับ ปิดก็กดแช่นะครับ
เหนือสี่สิบสองหนึ่งเจ็ดเป็น
อ่าฟังเสียงหน่อยก็ได้ครับ อ่านี่ครับ อ่ามีระบายความร้อนด้วยนะครับตัวนี้อ่า อีกอย่างนะครับลำโพงมันอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ครับลำโพงนะครับมัน
ป่าบางพลัดศูนย์หนึ่งหนึ่งอยู่ระหว่างวันยี่สิบห้า
น่า ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบนเนี่ยครับ
สักครู่เป็น
นี่ครับอยู่ข้างบน อ่า
สายกรุงเทพรับแจ้งจากเหนือสี่สิบสองหนึ่งเจ็ด เจ้าสิบที่เกิดเหตุด้านหน้าสนพบางอ้อถนนจรัญสนิทวงศ์ สิบแปดศูนย์แปด
อ่า ปิดเครื่องก็กดแช่ครับ ปิดก็กดแช่
ยี่สันศูนย์สองสามเป็น
ปึ๊บ อ่านี่คือวิธีปิดเปิดเครื่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ